สบายดีพี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนพี่น้องทุกคนเด้อมื้อนี้ สะแววสิมาก้อยแจ่วมะขามสู่พี่น้องกินแซ่บๆมื้อนี้นี่นี่นี่สิมาก้อยสู่พี่น้องกินเพื่อนๆกินเด้อมื้อนี้เด้อแดดกำลังร้อนๆกำลังเลิกงานมานี่อยากกินส้มพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อมื้อนี้เด้อกำลังสิก้อยแจ่วนี่วิธีการก้อยแจ่วสะแววเด้อแบบสะแววสะคอนเด้อนี่เด้อนี่เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง สิมาเฮ็ดสู่กินแซ่บๆมื้อนี้ ปลาแดกตอนบ่มีเด้อมีแต่ปลาแดกขวดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ได้ปลาแดกตอนมามื้อนี้ การปรุงแจ่วแบบสะแววซองคอนเด้อนี่ตอนสมัยเรียนหนังสือนี่โอ้ยสะแววเฮ็ดนั่นนี่เลยนี่นี่ มีพวกขัวแน่นี่หอมแดงแน่พี่น้องเอ้ยนี่ พริกพริกป่นพริกป่นใส่พริกป่นใส่ลงไปเลยนี่ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวคั่วคั่วแน่ แจ่วหวานพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากินกับมะขามมันต้อง มะขามมันส้มเราก็ต้องใส่แจ่วหวานเนาะพี่น้องเนาะ ต้องใส่น้ำตาลแน่ ใส่ซีหวานๆแหน่จักหน่อยและแจ่วหวานเนาะพี่น้อง เด้ ใส่ไปโลดนี่ สำมักพุ่นแหละผู้ที่แซ่บนั่นแหละ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กินเด้อนี่เด้อ ใส่รสดีจักหน่อย ใส่ รสดีแหน่มันจังแซ่บ ที่เฮาขาดบ่ได้ลืมบ่ได้นี่ก็แม่นแป้งนัวเนาะ พี่น้องเนาะใส่หลายก็แซ่บหลายมื้อนี้ซะแววสิเฮ็ดให้กินแซ่บ ปลาแดกตอนบ่มีเด้อพี่น้องมื้อนี้มีแต่ปลาแดกขวด ใส่ปลาแดก แจ่วหวาน แล้วเราก็ คนบัดนี้ โอ้เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย แดดกำลังร้อนๆกินฮอดตอนเกี่ยวข้าวเด้อยู่บ้านเฮาเนาะ เกี่ยวข้าวอยู่บ้านเฮาโอ้ยแดดร้อนๆนั่นนี่คักปานหยังแล้วมะขามน้อยนี่ กินส้มนี่มัก เฮ็ดเวียกอยู่ก็ได้ปะมาพุ่นแล้วนี่เด้พี่น้องเอ้ย สิอุตัวจักหน่อย ใส่น้ำปลาหน่อยหน่อยนึงพี่น้อง นี่ให้มันสิ นัวๆแน่ รสเข้มข้นนะพี่น้อง เดี๋ยวมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ซีมเบิ้งบัดนี้ มันได้เลยกะ ซีมเบิ้งเฮากะ มันได้แล้วบ่เฮาเฮาไปสิเติมหยังบ่หั่นนะ อืม หักเปื้อพี่น้องเอ้ย
มาเริ่ม
มามามาพี่น้องกินมะขามกินส้มมะขามนำกันเด้อ
อ่ะ ของแซ่บแล้วนี่
โอ้ยน้ำลายแตก
แต่แต่ซั่วๆพี่น้อง มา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  สองมือคนแล้วนะ
มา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 
แซ่บแซ่บแซ่บ
แดดกำลังร้อนๆพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
อืมมามามา อืม
หวานหวาน
แจ่วหวานน้องก็หวานก็ แซ่บแซ่บพี่น้อง สมๆหวานๆแต่โกกมัน
มาเก็บมาแต่โก๊กมาตัวนี่ของแซ่บๆทั้งนั้นนี่
มงใดมีอ่ะ
ยังสดๆอยู่เลย
นี่
ฮะ
สนามบินน้ำนี่มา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 
โอ้ยสนามบินน้ำ
เอ้ยจะมาข้ามจะมาเบิ่งบ่จะมาข้ามจะมานี่
ดีอ่ะบ่มีในเทงเทงนาข่อยอ่ะถ้าในเทงนาข่อยเนี่ยจะสิกินมืดมือแล้วนี่ อืมอืม อื
แซ่บแซ่บ
แนวนี้
ม
แซ่บไปที่กันแนวนี้ฮะ
แซ่บแต่พูดตามแจ่วก็แซ่บอยู่นี่
แซ่บ
คนตามแจ่วกับว่างามหนึ่ง
เป็นอืม
อืม
อืม
สาวแววสองคอน
อืม อืม
บ้านเกิดก็อยู่สองคอนพี่น้องเอ้ย
อ่า
ซื้อก็ซื้อสาวแววซื้อดอก ความจริงน่ะบ้านอยู่สองคอนก็เลยเอิ้นตั้งว่าสาวแววสองคอน เข้าใจกันง่ายๆอย่างสินะพี่น้อง
ประชาบัตรบางหน้าไปเจอหมอเลย
ถ้าข้างเงามีอยู่มีจรีถ้าชาวบ้านเนี่ยค่ะ
อืม
ไอ้วันแจ๊
สามหน้าก็แซ่บคือกัน
แจ๊
แต่ได้ยินแต่ชื่อบ้านนะสิ
แซ่บจนหลับตา
<laughs> มันเปรี้ยวแล้ว <laughs> มันเปรี้ยวแล้ว
ตอนจะวันแจ๊
อืม
แซ่บพี่น้องแซ่บ
แจ๊
แซ่บคักอะลิ
อันนี้บ่าวบันได้ค่ะ
บ่าวสารวัน
บ่าวสารวันวะ
ตะวัน ฮักไผฮักจริง
อืม
เด้แล้วมีแล้วผู้สาวเด้เด้
แม่นบ่
ยังโสดอยู่
ยังบ่มี
อ่
โสด
อืม
า
โสดตอนนี้จนเขาจะเตะเอา
พิษองค์มายามังพระแต่เขาคือเราหากเห็นเจ้าเธอเดียวนางเอ๋ย เอา
เฮ้ย
กินกับผู้บ่าวสารวันมันฮะ
เนี่ยพี่น้องเอ้ย เนี่ยถ้าผู้ใดกินมะขามแบบนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าผู้ใดกินมะขามแบบนี้นะ อันอย่าลืมตัวนี้เด้อตัวนี้อ่ะตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้คือหยัง
ผักขะแยงผักขะแยงบ้านเฮาเอิ้นผักขะแยงอันน่ะน่ะเนี่ยเนี่ย
กินกับมะขามอ่ะน้อย
กินกับมะขามเนี่ยโอ้ยสุดยอดเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่ง นี่เบิ่งนะ
เบิ่งเขาเฮ็ดให้เบิ่งนี่
อืม อืม นี่ ต้องเกี่ยวแบบนี้อ่ะพี่น้องเลยเนี่ยนี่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  โอ้สุดยอดนะพี่น้องนี่เลยนี่เลยนะ อืม เนี่ย นี่เบิ่งพี่น้องนี่นี่นี่ อ่า อืมอืม อืมอืมอร่อยนะแซ่บ
แซ่บ แซ่บ
อืมแซ่บเยอะ
ทั้งอร่อยทั้งแซ่บคือกันนั่นแหละอ้าย
อื มสุดยอดอืม อืม มื้อกินเยอะเนาะ
อืมคิดเองเลย
อืมเอาตอนเที่ยงเนาะ
จนเที่ยงก็
อื ม
แดดๆ
อืม
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีขอขอบขอบใจนะพี่น้องทุกคนหมู่เพื่อนทุกคนเนาะแล้วก็เอ่อ เอฟ ซี ทุกคนที่รับเบิ่งรับชมสแววอยู่ก็ขอขอบขอบใจหลายๆสบายดี